ที่แปดสิบสี่ ฮะ ออสตินออกัส ใครอนุญาตให้เจ้านำหมาป่าทั้งหมดออกมา เป็นคำสั่งของเจ้านาย ให้ข้าพาพวกพวกกลับดินแดนหมาป่า เจ้าชายอินโนออกจากปราสาทไปแล้ว เจ้าพูดปากเปล่า ข้าไม่มีทางเชื่อเจ้าหรอก เอาอย่างนี้ รอเจ้านายกลับมาก่อน ฮะ นั่นมัน นี่คือตราประจำตระกูลที่เจ้านายมอบให้ข้า ให้ข้าพาพรรคพวกออกไป พวกเจ้ามีอะไรสงสัยอีกไหม นะ ในเมื่อเจ้ามีตราประจำตระกูลของเจ้านาย เช่นนั้น พวกเจ้าก็ออกไปได้ แต่ว่าข้างนอกฝนตกหนัก พวกเจ้าต้องรอให้ฝนหยุดแล้วค่อย ไม่จำเป็น พวกข้าจะไปตอนนี้เลย แปลกจัง ออสตินมีเรื่องด่วนอะไรขนาดนี้ ถึงต้องพาเผ่าหมาป่าออกไป แม้แต่รอให้ฝนหยุดก็รอไม่ได้ อีโน่ ข้าขอโทษ โปรดยกโทษให้ข้าด้วย แต่ถ้าว่าอีโน่ไม่ได้อยู่ที่ปราสาทแล้วจริงๆ แล้วเขาไปที่ไหนล่ะ ที่ข้าพูดกับเขาเมื่อกี้ คงทำให้เขาโกรธมากแน่ๆ เขาเป็นคนหยิ่งเสียขนาดนั้น ไม่น่าจะไปเผชิญหน้ากับสภาเพื่อข้าอีกแล้วหรอกนะ เออ ท่านออสติน เถ้ากระดูกของเอิร์ธนำมาด้วยใช่ไหม ท่านออสติน วางใจได้ข้านำมาแล้ว ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็รีบใช้ประโยชน์จากฝนตกหนัก พวกเจ้ารีบทำตามแผนที่พูดไว้ทันที ออกจากดินแดนนอร์เวย์กลับไปยังเผ่าหมาป่า ส่วนข้ากับเบรกไปสภาเพื่อนำพรรคพวกของเรากลับมา ได้เลย นายท่านโปรดระมัดระวังตัวด้วย พวกเราจะรอท่านกลับมาที่เผ่าหมาป่า อืม พวกเจ้าก็ต้องระวังตัว ต้องทำอย่างเงียบๆ ห้ามถูกยาตูจับได้เด็ดขาด เบรก พวกเราไปกันได้แล้ว ขอรับท่านออสติน นายท่านเก่งกาจขนาดนี้ ไปสภาคราวนี้ต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน เขาต้องนำพรรคพวกกลับมายังเผ่าหมาป่าจนได้แน่ เจ้า เจ้าชายอีโน่ ครั้งที่แล้วท่านบุกรุกสภาเวนภัย ท่านอาวุโสสภาโกรธท่านมาก มาคราวนี้ท่านยังกล้ามาก่อเรื่องวุ่นวายที่สภาอีก ช่างไม่กลัวเราผู้อาวุโสจะตำหนิท่านเหรอ เออเออข้าอีโนอาเซริวกลัวผู้เฒ่าหนังเหนียวพวกนั้นเสียเมื่อไหร่ ทางที่ดี เจ้าควรสวดอ้อนวอนให้พวกอาวุโสหนังเหนียวพวกนั้นรีบปรากฏตัวโดยเร็ว <laughs> ไม่เช่นนั้นแล้วก็ วันนี้สภาอาจไม่เหลือรอดเลยแม้แต่น้อย จะเจ้า ฟังข้า ทำลายสภาให้หมด พยายามรีบหาตำแหน่งทางลับ ขอรับเจ้านาย บ้า บ้าไปแล้ว แต่คุณอาเซริวเป็นบ้าไปแล้วหรือไง อยู่ดีๆ กล้าลงมือกับสภา